รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
ไขปริศนา วิญญาณหญิงสาวในร่างชายหนุ่ม เธอต้องการอะไร ปรากฏการณ์ลึกลับ ตัวตายตัวแทน
เข้ามาเลย มุดเข้ามาในเนี้ยมุดมาในหญ้าเนี่ย ค่อยๆคุยกันน้องค่อยๆคุยกันครับ
ค่อยๆคุยกันแล้ว
อย่ายังไงยังไงบอกมา
ที่นี่มีแต่คนจะมาช่วยน้อง
นี่จะมาช่วยเรานะเราจะยังไงบอกมัน
เอาคุยกันเบาๆเร็ว
ไม่จะเอาอะไรบอกเดี๋ยวเราจะเอาให้ ไม่เอาอะไรแล้วเราจะมาอยู่เขาทำไม
ค่อยๆคุยกันเนี่ยมีอะไรก็คุยกันเนี่ยเรา พวกพี่มาช่วยพวกพี่มาช่วยน้อง
ภาพของชายคนหนึ่งที่มีอาการคลุ้มคลั่งที่เห็นเกิดขึ้นที่บริเวณดอยย่าเข็ม ตำบลไม้งาม จังหวัดตาก เหตุการณ์ที่สร้างความสงสัยให้กับผู้พบเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาคนนี้ เป็นผลมาจากยาเสพติด จากอาการทางประสาท หรือมาจากอาถรรพ์ของสถานที่แห่งนี้ เราตัดสินใจส่งทีมงานเพื่อค้นหาความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น เบื้องต้นพบว่าตลอดเส้นทางสู่บริเวณที่เกิดเหตุ แทบไม่มีบ้านเรือนของผู้คน จนกระทั่งเรามาเห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังทำพิธีกรรมบางอย่างบริเวณข้างทาง
ญาติของผู้ตายที่ว่ารถชนในช่วงบริเวณดอยย่าเข็มเนี่ยเขาขออยากจะตั้งศาลให้ให้ทางญาติเขาที่ตายเนี่ย แต่เขาขอให้ตำรวจช่วยเป็นเจ้าภาพร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในท้องที่เนี่ยเข้ามาตั้งศาลก็เลยมี มีรายการนี้เกิดขึ้น
ภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ สาธุ ข้าพเจ้าไหวแล้วซึ่งพระพุทธ มนุษย์มาพึ่งพาบุญบารมีก็ขอให้พระพุทธเจ้ามีแต่สิ่งดีๆปกปักรักษาบ้านรักษาเมืองด้วยเอาเขตนี้ยกขึ้นมาให้เป็นเขต แห่งพระเทว
การตั้งศาลข้างทางหนึ่งนั้นก็เพราะเชื่อว่า ข้างทางบริเวณนี้มีสิ่งที่มองไม่เห็นสิงสถิตอยู่ศาลที่ถูกตั้งขึ้น จึงเป็นเสมือนสัญลักษณ์ที่ใช้บรรเทาความหวาดกลัวในใจให้กับผู้สัญจรไปมา อีกเหตุหนึ่งนั้นก็เพราะเชื่อว่า วิญญาณของคนที่มาประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิตในบริเวณนี้จะได้มีที่พักอาศัย คำถามที่ต้องหาคำตอบกันต่อไปก็คือ ทำไมถึงมีคนมากมายมาจบชีวิตลงที่นี่ และมันเกี่ยวข้องกับชายที่มีอาการคลุ้มคลั่งอย่างไร หนึ่งในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบริเวณดอยย่าเข็มที่หลายคนจดจำ อุบัติขึ้นเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา อุบัติเหตุที่หลายคนเชื่อว่าเป็นที่มาของพฤติกรรมแปลกประหลาดที่เกิดขึ้น เราพบเจ้าหน้าที่มูลนิธิตากร่วมใจสงเคราะห์ที่อยู่ในเหตุการณ์โดยหลังจากรับรู้ถึงวัตถุประสงค์การมาเยือนของเรา เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจพาเราไปยังสถานที่เกิดเหตุทันที
เนี่ยแถวนี้ครับที่เขาจอดมอเตอร์ไซค์หา small talk เลยแถวแถวเนี้ย
ตรงนี้เลย
ครับ
อืม
นี่คือสถานที่เกิดเหตุที่หลายคนเชื่อว่าพฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับชายคนนั้นมันเกี่ยวข้องกับวิญญาณบริเวณนี้
ญาติมาตามตามหาที่ไหนเห็นออกมานาน มาตามหามาเจอมอเตอร์ไซค์เขาก็เดินตามหาแถวนี้ ก็ไปเจอตรงนู้น ขี่รถมาอยู่ดีก็ล้มอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
ตรงนี้เลยครับ ประมาณสักสองทุ่มแล้วครับ
สองทุ่ม
ประมาณสองทุ่มนะครับ
เนี่ย มันเป็นญาตินะ
ทีมงานตัดสินใจย้อนกลับมาในช่วงเวลาที่เกิดเหตุอีกครั้งจนรู้ว่า เหตุการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นมันเริ่มต้นเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งว่ามีเด็กคนหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์หายออกจากบ้านไป
เรา มีการรับแจ้งมานะครับคือเด็กขับรถมอเตอร์ไซค์ มาจากบ้านตากหลังจากไปส่งเพื่อนมาพอมาถึงที่เกิดเหตุเด็กบอกว่าไม่ จำอะไรไม่ได้คือออกตั้งแต่ขับรถมาถึงเส้นนี้เริ่มจำเหตุการณ์ไม่ค่อยได้ครับ
สติสัมปชัญญะที่ขาดหายกลายเป็นปรากฏการณ์ลึกลับตัวตายตัวแทน
กินน้ำก่อนไหม
จะเอาอะไรไหมกินข้าวเปล่า ขนม
มาถึงตอนนี้ญาติที่อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันว่า ชายที่พบคือคนที่หายไปแต่ทว่าพฤติกรรมที่แสดงออกมามันไม่ใช่ตัวตนของเขา
เพราะปกติไม่เคยเป็นคนก้าวร้าวไงเลยตบเลย ป้าน่ะจะมีรอยหน่อยๆเหมือนเขาตบเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ชากผมด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยโมโห
น้อง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ดีล่ะ
ไม่ยอมนิ่ง
ปกติ
เดี๋ยวจะถามว่าตายตายนานหรือยังนะ
คือคือเป็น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 จิตของอีกคนหนึ่งอ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะ
น้องครับ
ณเวลานี้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เชื่ออย่างสนิทใจว่าเขาถูกวิญญาณผีสาวเข้าสิงร่างทุกคนจึงพยายามสื่อสารกับวิญญาณว่า มาสิงร่างชายคนนี้เพื่อสิ่งใด
น้องครับน้อง น้อง น้อง
เดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อนไหม
ไม่จะเอาอะไรบอกเดี๋ยวเราจะเอาให้ ไม่เอาอะไรแล้วเราจะมาอยู่เขาทำไม
ค่อยๆคุยกันเนี่ยมีอะไรก็คุยกันเนี่ยเรา พวกพี่มาช่วยพวกพี่มาช่วยน้อง
แล้วใครเป็นคนแจ้งไหม
เมื่อกี้เข้าไปข้างใน
โรงพยาบาลโรงพยาบาลไม่ใช่
หรอ ญาติเขาบอกว่าไม่เคยเป็นไงแต่อยู่ดีๆออกออกมาจากบ้านมาบอกว่าออกมานั่งวิปัสสนาอะไรเห็น
ญาติเขาญาติเขาขอแจ้งโรงพยาบาล
คนหรือผีอะ มายังไงจะเอายังไงพูดมาตรงๆ
เกือบหนึ่งชั่วโมงผ่านไป สถานการณ์ระหว่างคนกับวิญญาณดูเหมือนว่ากำลังเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ
ค่อยๆคุยกันน้องค่อยๆคุยกันครับ
ค่อยๆคุยกันแล้ว
อย่ายังไงยังไงบอกมา
ที่นี่มีแต่คนจะมาช่วยน้อง
นี่จะมาช่วยเรานะเราจะยังไงบอกมาลูก
ท่ามกลางความห่วงใยของญาติในที่สุดความพยายามของเจ้าหน้าที่ก็เริ่มเห็นผล จนรู้ว่าวิญญาณหญิงสาวในร่างชายคนนี้มาจากไหน
ต้องไปไม่ไปไม่ได้หรอก
น้องเป็นคนที่ไหน
เรามาแกล้งพี่เขาทำไมอะ
แล้ว แล้วมาแกล้งพี่เขาทำไม
ออกมาพูดดีๆแล้วเดี๋ยว เอา
ไม่มีใครยุ่งกับพี่หรอกถ้าเกิดพี่ไม่ไม่มาเข้าพี่คนเนี้ย
ไปกินน้ำก่อนไหม
อยากกลับบ้านเหรอ ฮะ เกิดใหม่ อยากเกิดใหม่ก็ต้องไปเดี๋ยวมีคนทำบุญให้ ก็พี่มายุ่งกับพี่คนนี้ทำไมล่ะ พี่ พี่นั่นแหละไม่ต้องมายุ่งกับพี่คนนี้อะพี่ไปไกลๆ
ออกไปก่อน ออกมา
เธอมาจบชีวิตลงที่ตรงนี้ เธอต้องการเอาชีวิตของชายคนนี้เพื่อที่เธอจะได้ไปเกิดใหม่ นี่คือข้อมูลที่เจ้าหน้าที่สื่อสารได้ และตัดสินใจที่จะหาวิธีช่วยชีวิตของชายเจ้าของร่างเอาไว้
เจ็ดคนจริงๆแล้วเอาไม่อยู่ครับพอดีมันมีน้องอยู่คนนึงตัวใหญ่ตัวอ้วนใหญ่ครับมานอนทับเขาไว้กดทับไว้แล้วก็มีสองสามคนนอนแบบแบบลุมเหมือนกับเขาเรียกอะไรคือนอนทับกันเป็น <laughs> หลายๆคนอย่างนั้นแล้วกดไว้ถึงจะอยู่อะ ก็นิ่งเลยเขาก็นิ่งเลยสักพักปุ๊บเขาจะเขาจะไม่รู้สึกตัวประมาณสักสิบนาทีฮะ
แล้วตอนนี้ตอนนี้ดีแล้วใช่ไหมดีแล้วนะ ไม่เป็นอะไรนะร่างกายไม่เป็นอะไรใช่ไหม
นี่นี่ถ้าเกิดไม่พาเขาไปนะ
พอเขาสะดุ้งตื่นปุ๊บเขาก็ตกใจว่าไปจับเขาไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มาทำอะไรผิด
เขาทำอะไรผิดเลยประมาณนี้
พี่ต้องดูแลเขาเนี่ย
ก็นะโอเคโอเค
เดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นต้องกลับมาอีกรอบ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรียกผมจะถอดมาดิ
ไม่เอาแล้วไปไว้โรงพยาบาลให้ไปนอนโรงพยาบาลก่อนดีกว่า
ไม่ถ้าไม่ป่วยจริงอะโรงพยาบาลเขาก็ไม่รับนะ
เอาแกะแกะดู น้องอย่าดิ้นนะ
ไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่
เดี๋ยววิ่งหนีนะ รู้ป่ะเมื่อกี้เมื่อกี้น้องจะวิ่งไปให้รถชนไง
โอ้เมื่อกี้ถ้าไม่จับไว้เนี่ยตายโหงเลยน้อง
คือต้องต้องต้องจับไว้อะไรเงี้ย
มันเอาไปเลยเนี่ย
แล้วพอเป็นอะไรครับพี่
ไม่รู้ไงก็ยังสงสัยอยู่นะว่าน้องเป็นอะไร
ไง แล้วก็เลยเล่าให้เขาฟังแต่แรกว่าเขาเป็นยังไงยังไงไงอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
นี่รู้สึกตัวไหมที่มาอยู่เนี่ยรู้ไหม
รู้ครับรู้ไหมพอดีเห็น
ฮะทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้
ค่อยๆใจเย็นใจเย็นนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่ไม่ทีแรกทีแรก
นั่งก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อน
มันจะมีอาการซึมจะมีอาการซึมมากกว่า
ซึม
ซึมนะครับแบบแบบแบบเบลอจำความอะไรไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยฮะไม่ได้เหมือนตอนเด็กแต่ว่าซึมซึมเบลอไปอะไรเงี้ย ไม่ไม่มีสติอยู่ในตัวเองอะ
ไหนน้องไปไหนถึงถึง
ผมไม่รู้
อยู่มาตรงนี้ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ไม่รู้ได้ยังไง
ผมไม่รู้มีแต่คน ผู้หญิงคนหนึ่งให้ผมมาที่นี่
ฮะ
ใครนะ
ครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ครับ
น่ะ
เจอผู้หญิงตรงไหนเมื่อกี้เขาก็บอกว่าเขาเป็นผู้หญิง
มาจอดรถผมมาจอดรถที่นะผู้หญิงคนนั้นให้ผมลงมาที่นี่ผมก็ลงมาเลย
อ๋อผู้หญิงให้ลงมาตรงนี้เหรอ
ก็รู้สึกแค่นั้นแหละไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่รู้เลย
แล้วผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นไงครับเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่
พูด ยาว
เป็นเด็กเด็กอยู่วะ
ใส่ชุดอะไร
เออ
ใส่กระโปรงขนาดนี้
กระโปรง
เหรอ
เขาบอกให้ลงมาตรงนี้อย่างนี้เหรอ
สั้น
ที่พูดเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นผู้หญิง อายุประมาณเท่าไหร่ผู้หญิงที่ว่าเนี่ยที่น้องว่าเนี่ย
ไม่รู้เป็นเด็กอยู่หรือเปล่าครับ
เป็นเด็กอยู่วะหรือว่าผู้ใหญ่ละ
เขาบอกกับเรายังไงว่ายังไงให้ทำยังไงให้ลงมาตรงนี้พูดว่า
ลองเล่าให้พี่เขาฟังสิ
น้องขี่รถมาใช่ไหม
ขี่รถมาตอนตอนน้านะฮะผมลงมาหามาที่นี่ให้ให้ลงมาหามาที่รองเท้าเขาว่าแต่เราผมไม่รู้สึกตัวแล้ว
อ่า อ่า เหรอ
แสดงเราหน้าตาดีเขาเลยชอบเรา
อ๋อ
พรุ่งนี้ต้องไปทำบุญใส่บาตรแล้วเนี่ย
น้องโดนผีเข้าเมื่อกี้ ทำบุญใส่บาตรซะเนาะ
เนี่ยทำตรงเนี้ยตรงเนี้ยทำแล้วก็เอาน้ำมากรวดให้เขาตรงเนี้ย
ทำบุญทำบุญใส่บาตรนะ ส่วนกุศลให้เขา
เราเจอเขาตรงไหนแล้วไปทำไปทำบุญใส่
บริเวณนี้แหละบริเวณนี้แหละ
ตรงนั้นแล้วก็
บาตรให้พระแล้วก็มาอันนี้ให้เขา
ที่มาอยู่ตรงนี้น่ะเพราะเขาวิ่ง
ขอพระออก
ขอข้าวมาที่เอาพระใส่ไว้
เขาวิ่งแล้วก็
จอดปุ๊บเปิดกลับมาอีกอะ
ตามความเชื่อของเจ้าหน้าที่มูลนิธิตากร่วมใจสงเคราะห์นั้น เจ้าหน้าที่มูลนิธิทุกคนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพศรัทธา และเชื่อว่าเหตุการณ์ในวันนั้น เกิดจากปาฏิหาริย์บารมีของสิ่งที่เขาคล้องคอติดตัวเอาไว้นั่นเอง
หน่วยกู้ภัยหลายๆหน่วยนะครับในประเทศไทยนะครับก็จะมีองค์หลวงปู่ไต่ฮ่องกง อยู่ประจำที่มูลที่ของแต่ละมูลนิธินะครับเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ สำหรับทีมกู้ภัยนะครับทีมงานกู้ภัยที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับเราเชื่อกันว่าท่านจะเป็นผู้ที่คุ้มครองปกป้องดูแลพวกเรานะครับในการทำงานให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆนะครับ
ดวงตก
น้องน้องไปทำบุญใส่บาตรให้เขาเนาะ
ดวงตกด้วย
ไปโรงพยาบาลให้เขา
นี่มันใกล้ปีใหม่แล้วรู้ป่ะแถวเนี้ยเขาเอาไปหลายคนแล้วนะ
หมอดูหน่อยนะ
เราต้องไปทำบุญนะ
ต้องหาคนตายแทนรู้ป่ะ
อายุเท่าไหร่ อายุยี่สิบห้าครับหน้า
น้อง
โอ้โ
น้อง
พอดีเลย
หพอดีเลยพลังเลย
น้องน้องฟังเนี่ยเยี่ยคนที่เข้าน้องเขาบอกว่าเขาจะหาคนตายแทน เขาบ้านเขาอยู่ลำปางเป็นผู้หญิงบ้านอยู่ลำปางเขาจะหาคนตายแทน
อ๋อ
ผมไม่ใช่ผมพูดนะพี่
เขา น้องต้องไปทำบุญกรวดน้ำให้เขาเข้าใจว่า
ก็คนที่เขาเข้าเราเมื่อกี้นี่เขาบอกว่าเขาจะเอาเราเราไปแทนเขา
อืม
พอมาใกล้ปีใหม่แล้วเราก็ยี่สิบห้าเป็นยเพศพอดีแล้วเนี่ยเราต้องไปทำบุญใส่บาตรไปให้เขา
เข้าใจไหม ทำบุญใส่บาตรปะแล้วซื้อส่วนกุศลให้เขาเจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างงี้
อารมณ์ร้ายมากนะผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ย เขารุนแรงมากเลยอะ
ปั้มน้องตั้งนานรู้ป่ะเนี่ยก็จะอยู่ไม่งั้นต้องวิ่งไปให้รถชนตายไปแล้วเนี่ย
ขนาดคนที่ห้องพักสองคนร่างล่ำล่ำยังเอาจับไม่อยู่เลยอ่ะ
เนี่ย โล
ใจดีนะ
เอาแข็งแรง
แล้วก็กลับบ้าน
ลองลองลุกดู
ไม่รู้เสียอะไรสักอย่างเลยเมื่อกี้
โอ้
เราปะ นะเมาไหมไม่เมาครับ
เพิ่งเลิกงานมา
วันนี้ไม่ได้ไปทำงานพอดีเมียไปบ้าน
เขาเป็นยังข้ามคืนอยู่
รถได้หรือเปล่า
แล้วพอผมไปแล้วพี่จับไม่อยู่นะเมื่อกี้ต้องถามจริง
ขับรถได้หรือเปล่า
แล้วยังไงให้ไปส่งบ้านไหม
ไม่เป็นไรครับพี่
ไม่อยู่ในนี้ไม่ใช่หรออยู่ในนี้ไม่ใช่
ไปได้นะ แล้วอย่าลืมไปทำบุญใส่บาตรให้เขารู้ป่ะ
หลังวิญญาณหญิงสาวออกจากร่างชายหนุ่มหลายคนเริ่มค้นหาคำตอบว่า ทำไมบริเวณนี้จึงมีคนตายจากอุบัติเหตุบ่อยครั้งเพราะวิญญาณผีตายโหงต้องการหาตัวตายตัวแทนเพื่อที่จะได้ไปผุดไปเกิดหรือเพราะลักษณะเส้นทางที่ทั้งมืดและเอื้อต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ถ้ามาบอกว่าตรงนี้มืดเนี่ยจุดอื่นก็มืดเหมือนกันครับก็ไม่เห็นมีอุบัติเหตุอย่างนี้เลยคือจุดนี้มันจะโอเคยอมรับว่าเป็นจุดนี้มันมืดครับแต่ว่า หลายๆจุดก็มืดเหมือนกันนะครับแล้วก็ลักษณะสภาพถนนก็ไม่ได้ดูอันตรายเท่าไหร่เลยครับไม่ใช่ทางขึ้นเขาสูงไม่ใช่ทางโค้งอะไรเงี้ย แต่น่าจะเป็นวิญญาณมาบดบังทำให้ไม่มีสติในการขับรถซะมากกว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ
ที่เชื่ออย่างนั้นก็เพราะว่าแทบทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุบริเวณนี้
แล้ว แล้วมาแกล้งพี่เขาทำไม
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ออกมาพูดดีๆเลย
จะมายังสถานที่เกิดเหตุเสมอ และบทสรุปของอุบัติเหตุแต่ละครั้งก็คือปัจจัยสนับสนุนความเชื่อดังกล่าวนั่นเอง
ไม่มียุ่งกับพี่หรอกแต่พี่ไม่ไม่มาเข้าพี่คนเนี้ย
คือรับแจ้งถ้าเรารับแจ้งว่ารถชนกันที่เนี่ยดอยยะเข็มเนี่ย คือคือตั้งคิดไว้เลยว่าน่าจะตายแน่นอนน่าจะน่าจะเป็นคนตาย
ตรงจุดเนี้ย
ครับมีคนตายบ่อยบ่อยมากเลยครับ
นอกจากคนที่มาเกิดอุบัติเหตุและเสียชีวิตลงที่นี่เราพบว่ายังมีคนได้พบเห็นปรากฏการณ์ลึกลับที่เกี่ยวกับอาถรรพ์ของศาลที่ถูกตั้งขึ้นในบริเวณนี้อีกด้วย
ที่ผ่านมาเด็กบอกว่าเห็นสองตายายมาบอกทางให้กลับบ้านนะ ได้กลับจากบ้านตากไม่ได้ก็คือพอมาทางนี้ก็เจอสองตายายบอกว่าให้ขับเส้นทางนี้เลย บางรายก็บอกว่าเจอผู้หญิง ตัดหน้าแต่บางครั้งก็บอกว่าตัดหน้าแล้วบางบางรายก็บอกว่าชนเต็มๆเลย พุ่งเข้าหารถอะไรเงี้ย บางคนก็บอกว่ายืนยันว่าผมชนแน่นอนแต่ผมไม่กล้าลงดู พอเรามาดูแล้วมันก็ไม่มีไง
ปรากฏการณ์ลึกลับที่เป็นประสบการณ์ความเชื่อส่วนบุคคลดังกล่าวหลายคนบอกว่าเกิดจากความอาถรรพ์ของถนนสายนี้แต่กับผู้เฒ่าผู้แก่ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้กลับเชื่อว่ามันเป็นผลมาจากความอาถรรพ์ของถนนสายเก่า
สมัยก่อนมันมีทางที่ใช้เส้นทางสายสายเก่าอยู่อะเนาะตรงนั้นมันจะมีโค้งแล้วเขาเขาเรียกว่าโค้งร้อยศพอะแล้วมันจะมีศาลตั้งอยู่เต็มหมดเลยตรงนั้นนะเขาสร้างศาลมานะแต่พอมาตัดถนนเส้นใหม่เนี่ยมาใช้เส้นทางตรงนี้ทางไอ้ตรงนั้นก็ถูกลืมไปเลย ศาลก็ถูกรกร้างว่างเปล่าไฟไหม้ป่าอะไรมันก็ถูกไหม้ไปหมดอ่ะเพราะนั้นที่ไปทรงเจ้าดูเขาก็บอกว่าพ่อหลวงแม่หลวงหรือผีอะไรที่อยู่ตรงนั้นมันก็แตกลงหมดอ่ะไม่มีที่อยู่ก็เลยพิธีมาสร้างให้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะเชิญเข้ามาอยู่ศาลใหม่ตรงนี้
ทำไมต้องมีศาลเจ้าที่ริมถนน ทำไมถึงต้องตั้งศาลให้วิญญาณคนตาย ตั้งศาลแล้วจะไร้ซึ่งอุบัติเหตุจริงหรือไม่ คำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ